ตกมาเรื่อยเลย หลับสบายดีเหลือเกิน หลับสบายดี ดูดซึมก่อนนะคะ สดชื่น ดื่มแล้วสดชื่น สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอยู่ตรงไหนของจันคะ แม่พี่อยู่ท่าใหม่ อยู่ท่าใหม่นี่แหละค่ะ อยู่ท่าใหม่ อยู่แถวตะกาดเงา ท่าใหม่ ทางไปเจ้าหลาว แต่ไม่ถึงเจ้าหลาวเด้อ แต่ไม่ถึงเจ้าหลาวนะคะ
บอกเขาซอย13ท่าใต้
เออช่างบอกซอยเขา อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้แหละ ชอบคุณแพรรี่มากขอบคุณค่ะ ผมกระเดิดกระเดิด ฝนตกค่ะตกแบบ ฉ่ำมากอะ ตกแบบฉ่ำมาก ตกแบบไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้ ตกแบบไม่ต้องทำอะไร ตกแบบนอนดีกว่า ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะ ใครใจดีส่งของขวัญให้ได้นะคะ แป๊บหนึ่ง หวานเจี๊ยบ
ไปไหนเออ ไปไหนอีกตัวอ่ะ ตัวจะให้เขาซะนะ ยังอยู่ในนั้นสองตัวนะ
นี่แล้วถุงเงินถุงทองนี่ไงถุงทองมาแล้วทองไปไหมถุงทองมานี่กันมาแม่อุ้ม <laughs> ไปเที่ยวไหนมา ไปเที่ยวไหนมา ไปเที่ยวไหนมาลูก ฮะไปเที่ยวไหนมา รักกันก่อนดิไปเที่ยวไหนมาถุงทองไปเที่ยวไหนมาเนี่ย ก่อนเดินถุงทอง <laughs> ทำตาดีๆทำตาดีๆทำตาดีๆเออทำตาดีๆทำตาดีๆไปเที่ยวไหนมา ไปเที่ยวไหนมาเนี่ยตากฝนมาเนี่ยเปียกมากๆเลยเนี่ย ไปเที่ยวมาเหรอ ไปเที่ยวมาเหรอ ฮะ ไปเปียกฝนมาเหรอเราอ่ะ <laughs> ไป ฝนตกนอนสบายหลังๆเริ่มเครียดแล้วกลัวน้ำท่วม อยู่แถวไหนคะ อยู่แถวไหนคะกลัวน้ำท่วมอ่ะ อยู่แถวไหนถึงกลัวน้ำท่วมถุงทองยังไม่มีแฟนค่ะถุงทองกับถุงเงินยังเด็กอยู่ ยังเด็กอยู่เดี๋ยวต้องทำหมัน เดี๋ยวจะต้องทำหมัน ชอบไม่ชอบอยู่ในบ้านชอบแบบ ไม่มีเห็บไม่มีเห็บค่ะ
จ๋าลูกทำไม
ไม่มีเห็บ
ทำไม
อุ้ยนครสวรรค์
เรียกยายทำไม
นครสวรรค์น้ำไม่ท่วมหรอก
ยายเอาน้ำแช่
ยกเว้นว่าอยู่โซนแถวโอนครสวรรค์มีแม่น้ำผ่านนะ ถ้าอยู่แถวแถวแบบ อยู่ยกเว้นว่าอยู่แถวเขื่อน
เรียกยาย
แถวเขื่อนแถวแม่น้ำอ่ะ ก็ อันตรายหน่อย
ตรงเรียกยายทำไม
กิน astaxanthin ค่ะ กิน astaxanthin ที่มันเป็น liquid มาในรูปแบบของ liquid กินตัวโกรไปหนึ่ง astaxanthin หนึ่ง กินหลังอาหารอันนี้เขาให้กินแบบกินพร้อมมื้ออาหารกับหลังอาหารก็กินไป เป็นมื้อแรกของวันไงเราตื่นมาแล้วเราก็อัดอันนี้ บำรุงไป
เอามายายเอามา
อันนี้เรื่องช่วยเรื่องเซลล์ค่ะต้านอนุมูลอิสระ astaxanthin มันจะช่วยเรื่องต้านอนุมูลอิสระ
มา หายายมา
ก็กินไปดูแลไปค่ะให้ร่างกายมันแบบสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ แค่นั้นเลยไม่ได้กินเพื่ออะไรหรอก กินเพื่อแบบ
เออ พวกเธอก็ขึ้นที่นอนยายเลอะกันหมดแล้วเนี่ยยังไม่ได้ซักเลย
ให้ร่างกายมันแบบดู แบบสดชื่นซ่อมแซมเซลล์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วลูก อ๋อ โอ้ น้องอยากอยู่กับยายอ่ะ
แพงไหมแพงอยู่ค่ะ หลายพัน แพง แต่ว่า เขาทำมาดี
มา
ก็น่ากินปุ้ยไม่ต้องนะจ๊ะ ปุ้ยจ๋า
รักยายรักยาย
ปุ้มปุ้ย
รักยาย
ปุ้ยไปละไปละวิ่งไปละหายายแล้ว
ยาย รักยาย รักยาย น้องจะอยู่กับยายโอ้รักยาย โอ้รักยายโอ้รักยายอ้อนยายอย่าลูกอ่ะ โอ้อ้อนยาย
ไอ้ปุ้ยไม่มีใครเอาแล้วไอ้ปุ้ยตกกระป๋องแล้ว ไอ้ปุ้ยตกกระป๋อง
รักยายเนี่ยโอ้เลย
ทุกคนกินข้าวกันหรือยังคะกินข้าวกันหรือยังตอนเที่ยง
ยัง
กินข้าวกันหรือยัง ทานข้าวทานปลากันหรือยัง
ไม่ทำไม่ยายไม่ทำไม่ยายนะไม่ทำไม่ยาย
960ท่าน
ยายก่อนเร็วๆ รักยายอ่ะ รักยาย อย่ากัดยายอ่ะ กัดยายได้ไงยายเจ็บ โอ้รักกันรักกันรักกัน รักกันนะคะ เด็กมา
ทานแล้วพี่ไปได้ทานอะไรวันนี้วันนี้กินผัดกะเพราเครื่องในค่ะ เครื่องในหมูหรือเครื่องในไก่ก็ไม่รู้
ข้างในไก่ค่ะ
ผัดกะเพราเครื่องในไก่ค่ะ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ค่ะผัดกะเพราเครื่องในไก่ ทานแล้วไม่ทานข้าวเที่ยงอ้าวเหรอคะ ทานข้าวอะไรอะไม่ทานข้าวเที่ยงมื้อเที่ยงก็สำคัญนะมื้อเที่ยงนะมื้อหนักเลยแต่ถ้ากินเช้าแล้วก็ไม่ต้องเที่ยง บางคนทานข้าวเช้าแล้วก็ไม่ต้องทานข้าวเที่ยงไปกินข้าวเย็นอีกทีเลย แต่มื้อเย็นอะเบาได้เบา มื้อเย็นอะดิฉันอะเบามื้อเย็น มื้อดิฉันกินข้าวมื้อเดียวนะมื้อเที่ยงนี่แหละ
ไปยายจะอาบน้ำ
มื้อเช้าหมดสิทธิ์เพราะว่าไม่ตื่น เข้าเฝ้าพระอินทร์อยู่ค่ะเมื่อคืน
ยายจะอาบน้ำโอ้ยเธอดูเขาอ้อนแม่โอ้
เข้าเฝ้าพระอินทร์ มานี่แล้ว
โอ้ยโอ้ย
มานี่แล้วมานี่แล้วสวัสดี700ท่านนะทุกคนขอใจให้หน่อยนะขอสัก50,000ใจเดี๋ยวจะขายทุเรียนสักแป๊บหนึ่ง
นู่นไปอ้อนเขานู่นไปไปอ้อนเขานู่น
ขอสัก 50,000ใจไป
ไปเดี๋ยวยายอาบน้ำก่อนนะไปอ้อนแม่มึงไป
อย่างอีทไปแล้วค่ะนี่ไง หลักฐาน หลักฐาน2 หลอด2 หลอดทุกวันหลังอาหารตอนมื้อเที่ยง แล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็กูต้า1แล้วก็ก่อนนอนกูต้าอีก1กูต้าอัด2มาเลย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  เอ้ยไอ้ตัวนี้มันอ้อนนะเนี่ยถุงทองมันรู้จักอ้อนไอ้ถุงเงินมันไม่อ้อนเจ้าของเลย ไอ้ถุงเงินถุงเงินไปปล่อยดีกว่าเนาะเลี้ยงถุงทองตัวเดียวพอดีกว่าเนาะ นะ เลี้ยงถุงทองดีกว่า อ่ะไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะไป ไป ไปไปไหนไป ทุกคนดูมัน อยากไปไหนไป <laughs> ออกที่ออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อยเขาน่ารักตุ๊บปักตุ๊บเป๊กตุ๊บปักตุ๊บเป๊กไป ขาสั้นๆหน่อย แต่แข็งแรงมาก ขาสั้นแต่แข็งแรงมันกิน มันกินจอมดื้อ <coughs> หางหายยังวะทำไมมันกัดหางอยู่วะน่าจะหายแล้วเนี่ย
เกือบแล้วก็ไม่เคยนานนะแม่ทายาอยู่ประจำเนี่ย
เชื้อรามันน่าจะหายแล้ว
ยัง
ตอนมามอมเมมมันก็ไรมีเชื้อรามาอีก
ก็ไปซื้อแมวเชื้อรามา เขาขายให้ก็เอาเอามาทำไมเนี่ย
ไหนเนี่ยอ่อนอ่อน อ่อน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 
มาหายายมาหายายมา หายายเนาะโอ้มามามา มามานี่มา มาให้น้องรักยายอ่ะโอ้รักยาย รักกัน โอ้รักกันไหมมาโอ้รักยาย โอ้รักยายอ่ะ รักยายยัง รักอ่ะ รักยายยังโอ้
ถุงเงินไปไหนถุงเงินน่ะ
มันอยู่ในห้องนั้น
ถุงเงินไปไหนเอาถุงเงินมาสิ ฝนตกหนักมากใช่ประเชิญเนี่ยไม่ไปไหนเลยเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ย ฝนตกสมุทรปราการน้ำท่วมเห็นสมุทรปราการน้ำท่วมอยู่ค่ะ เห็นอยู่สมุทรปราการน้ำท่วม ฝนตกแล้วก็น้ำท่วมทุกคนเอ๋ยทำไงได้ แม่บ่นแล้วหนึ่งกลุ่มกทมก็หนักค่ะไม่อยากไปไหนเลยฝนตกอย่างเงี้ย เบื่อมาก เบื่อกับบรรยากาศของความฝนตก อยากนอน อยากนอนอย่างเดียว
เลือกกลับหรือยัง
ระบายไม่ทัน น้ำรอการระบาย น้ำรอการระบายค่ะ ถุงทองมานี่แล้ว ทางอุตรดิตถ์ร้อนสุดๆอ๋อภาคเหนือฝนไม่ตกเลย เชียงใหม่ร้อนอุดิตร้อนแสดงว่าโซนภาคเหนือแดดออกมาตกเอาโซนนี้โซนตะวันออก โซนตะวันออกโซนภาคกลางฝนตกหนัก มาแล้วมาหาแม่แล้วถุงทองแล้ว เนี่ยมานอนหน้าห้องนู้นทำไมอ่ะ ไม่ได้เปิดแอร์จ้ะ ไม่ได้เปิดแอร์จ้ะ ไม่ได้เปิดแอร์จ้า ไป คนป่วยต้องไปอยู่ในหลุมคนป่วย คนป่วยคนป่วย คนป่วยมีเยอะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะคุยกันในวันที่ฝนตกม่วนๆจอยๆไปนะคะเคาะจอเคาะใจไปน่าแสดงว่าภาคเหนือฝนไม่ตกเลยสลับกัน แล้วบ้านดิฉันก็ไม่ได้ก่อแล้วเนี่ยวันนี้ฝนตกช่างไม่เข้าแน่นอน 100% เพราะว่าฝนมันตก
ไม่รู้ตั้งเช้าที่แม่ไปซื้อกับข้าวมันมาแต่มันจะทำกันได้ไหมฝนตกแบบนี้
ฝนตกฝนตกโซโซ กรุงเทพน้ำท่วมใช่ไหมคะ เนี่ยถึงไม่อยากจะไปกรุงเทพเลยเนี่ยพรุ่งนี้ต้องไปกรุงเทพอีกแล้ว ไม่อยากไปเลย กรุงเทพตากผ้าไม่แห้งเลย ตากผ้าไม่แห้งเลย ทำไม คุณแพรรี่ไม่ขึ้นรายการโหนกระแสพี่หนุ่มกูไม่ใช่พิธีกรมึงจะให้กูไปประจำได้ไงมึงก็ต้องตื่นก่อน รายการโหนเขาเป็นรายการตามกระแส รายการมีประเด็นกูไม่ใช่มีประเด็นทุกวันมึงจะบ้าเหรอให้กูไปนั่งทุกวัน ไม่นั่งทุกวันแสดงว่ามีประเด็นทุกวันนะ เข้าใจไหมรายการโหนน่ะเขาทำข่าวตาม เขาชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าโหนกระแส อะไรที่เป็นกระแสเขาก็เอาไปออกรายการ ไปนั่งถกนั่งคุยกันมึงให้กูไปนั่งทุกวันมึงก็ต้องตื่นก่อนมันไม่ใช่รายการธรรมะ ไม่ค่อยจะตื่น หลับลึกไปหมด พี่คะเวลาพี่เลิกกับแฟนพี่มี move on พี่ move on ยังไง แล้วทำไมถึง move on ยังไงคะงง แม่ปูนาอ๋อแม่ปูนาไปเหรอคะวันนี้ แม่ปูนาไปเหรอคะ แม่ปูนาเขาไปใช่ไหม ดิฉันไม่ได้ดูเลย แม่ปูนาไปโหนเลยวันนี้ อ๋อเรื่องที่ยืมตังกันอะไรกันนะ สวัสดีค่ะคุณแพรรี่ลำปางแดดแรงมากค่ะ อ้าว อ๋อเก่งลายพราง อ๋อ ประเด็นที่ว่าอันนั้นนะ คุณเก่งลายพรางไปเหรอ ขอจอเข้าใจให้หน่อยนะคะขอจอเข้าใจให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะคุณแพรรี่หนองสีงาฝนตกทั้งวันเลย หนองสีงา อยู่ที่ไหนคะหนองสีงา หนองสีงาอยู่ที่ไหนอะ หนองสีงาอยู่ที่ไหน เจ้าอาวาสวัดม่วงทำไมเงียบไปแล้วเขาปลดออกไปแล้วนี่ เขาปลดออกจากเจ้าวาดไปแล้วค่ะ เขาปลดออกจากเจ้าวาดไปแล้ว ปลดออกจากเจ้าวาดไปแล้วค่ะ เห็นข่าวแวบๆนะไม่รู้ เท็จจริงอย่างไรแต่เห็นข่าวอยู่ เห็นในข่าว ว่าปลดไปแล้วไปแจ้งความเท็จอ่ะ ไปแจ้งความเท็จอ่ะ ทานไปแล้วค่ะวันนี้ ทานไปแล้วผัดกะเพราเครื่องในไก่ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ กินข้าวจานเดียวค่ะ กินข้าวจานเดียวทุกวันนี้กินข้าวจานเดียวจริงๆนะไม่เคยตักข้าวเพิ่มเลย ขนาดกินจานเดียวยังอ้วนเลย ขนาดกินจานเดียวยังอ้วนขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะขอบคุณค่ะใครใจดีส่งของขวัญให้ได้นะ ใครใจดีส่งของขวัญให้ได้นะขอบคุณค่ะขอบคุณลุงหน่อยกาแฟค่ะ ขอบคุณลุงหน่อยกาแฟค่ะ พูดเรื่องฝากดวงให้ฟังหน่อยมันไม่ได้มีอะไรจะต้องให้มาพูดทำไม โตโตกันแล้วก็ใช้สมองบ้างสิสมองก็มีกันทุกคนเนี่ยจะต้องมารอให้คนนู้นคนนี้พูดทำไมมันก็รู้กันอยู่มึงจะไปฝากยังไงอะ ฝากดวงเท่ากับฝากตังค์ให้มันนะสิ ฝากดวงเท่ากับฝากตังค์ให้มัน คนทำพิธีรวยเอารวยเอา อีคนฝากดวงชีวิตเหมือนเดิม ไม่ค่อยจะตื่นกันหรอกแสวงหาแต่ผู้พิเศษคนไทยอะทำงานเท่าไรก็เอาไปหมดกับพวกความเชื่อหมด แทนที่จะเก็บไว้ แทนที่จะเก็บจะออมไว้เงินทองอะ900กว่าบาทนะซื้อข้าวสารได้ตั้งกี่โล900กว่าบาทซื้อข้าวสารได้ตั้งกี่โล นี่จะเก็บตังค์ไว้แล้วคนไปทำพิธีแต่ละคนไม่ใช่ว่าคนจะรวยจะมีเงิน อย่าไปเชื่อเขา อินเดียเนี่ยมันแหล่งคนจนเลยนะคนจนตั้งเท่าไหร่คนจนมากกว่าคนรวยนะอินเดียน่ะ ดูสภาพความเป็นอยู่ในคนอินเดียน่ะ ถ้าเทพเจ้ามันทำให้ คนร่ำรวยจริงแล้วอินเดียมันไม่มีคนจนหรอกแต่ดูความเป็นจริงที่อินเดียนะ โอ้โหระบบคมนาคมเอ่ยระบบสาธารณสุขเอ่ย สกปรกมากสกปรกมาก นึกจะขี้ตรงไหนก็ขี้นึกจะเยี่ยวตรงไหนก็เยี่ยว นึกจะกินกันตรงไหนก็กิน ดูดิอาหารสตรีทฟู้ดมันน่ะ เห็นไหมคนอินเดียนั่นน่ะ เอามือคนเลยน้ำมันน่ะน้ำคั้นมันน่ะเอามือกวนเลย <laughs> อาหารมันน่ะเอามือตัก โอ้ย ไม่ไหวอ่ะพัก พัก นะต้องตื่นก่อน ต้องตื่นก่อน เหลื่อมล้ำอันดับต้นๆเลย นะ แล้วจะไปฝากดวงไปอินเดียโอ้ย อีนี่ก็ไปสายพราหมณ์เต็มตัวละ วันดีคืนดีเดี๋ยวขึ้นเวทีหมอลำวันดีคืนดีเดี๋ยวเอา จะเป็นอะไรก็เป็นสักอย่างเถอะมึงใครจะเรียกมึงอาจารย์ก็เรื่องของมึงเถอะกูไม่เรียกมึงแล้วคนนึงอ่ะ กูไม่เรียกมึงว่าอาจารย์แล้วคนนึงอ่ะ ใครจะเชื่อมึงก็เรื่องของมึงเถอะกูไม่เชื่อมึง เดี๋ยววันดีวันดีใส่ชุดลิเกขึ้นเต้ยเวทีหมอลำเดี๋ยววันดีคืนดีมาเป็นผู้วิเศษอีกแล้วมาเป็นอาจารย์อีกแล้ว มึงเอาสักทางเถอะ แล้วคนไทยก็เชื่อเอากราบ กราบ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม <laughs> ไปใครอยากเชื่อเชื่อนะไม่ได้ว่าอะไรใครจะไปเชื่อมันก็เชื่อไปดิฉันไม่เชื่อ ไปเรียกอาจารย์ด้วยเสนียดปาก ไม่เอา ใครจะเคารพศรัทธาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเคารพไปเถอะ ไม่ว่ากันการนับถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยากจะนับถือเขาเป็นอาจารย์ก็ถ้าคิดว่านับถือเขาแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นก็ นับถือไป ถ้าชีวิตมันดีขึ้นจริงก็นับถือไป ทำให้รวยขึ้นก็นับถือไปกราบกันไป มีคนบอกว่าพระไพวันไม่ค่อยพูดพอเป็นแพรรี่ปากจัดมึงไปอยู่ไหนมาอีน้อยมัวแต่ขายน้ำแข็งสิอีหา กูพูดแบบนี้เป็นพระกูก็พูดแบบนี้แหละมึงไม่ได้ตามกูเองแล้วมึงหาว่ากูไม่ค่อยพูดอีโง่ กูเบื่อนะอีพวกที่ชอบเอาให้พ่อให้แม่แก่ๆเล่นโซเชียลเนี่ย มึงไม่ไปขายน้ำแข็งล่ะแต่ละแนอะไรมาช่องกูล่ะ ไปขายน้ำแข็งนอน อีดอกเดี๋ยวน้ำแข็งก็ละลายหมด สารแหน ที่นี่ไม่ใช่บ้านมึงค่ะกูไม่ใช่ลูกหลานมึงอย่ามาสารแหนในช่องกูค่ะ เดี๋ยวกูด่านะคะ ไม่ต้องมาสารแหนค่ะที่นี่ไม่ใช่โรงน้ำแข็ง แกก็อยู่ส่วนแกวันพระนู่นไปถือศีลเข้าวัดนู่นมึงอะ จะตายห่าอยู่วันสองวันนี้แล้วไปอยู่ไหนมาคะ กูเนี่ยพูดความเรื่องความเชื่อกูพูดตั้งแต่เป็นพระแล้วไปย้อนดูรายการเก่าๆได้เลย ไม่ค่อยจะเตือน หลับลึกฝนยิ่งตกอยู่นะมึงเดี๋ยวก่อน <laughs> มีคนบอกว่ายายที่บ้านน้ำท่วมหรือยัง น้ำท่วมหรือยัง ดูแลโรงน้ำแข็งให้ดีก่อนมึงวันนี้ไม่มีใครซื้อน้ำแข็งมึงกินหรอกอากาศเย็นอย่างเงี้ย มึงขายน้ำแข็งไม่ได้หรอกวันนี้อากาศเย็นมาก เหงาหรือว่าอะไร มึงเหงาหรือว่าอะไรเหงาหรือว่าอะไรคะ เหงาหรือว่าอะไรเหงาหรือว่าง่อมหรือว่าอะไร หรือว่าเป็นอะไร แหมพอกูด่ากูพูดเรื่องฝากดวงเนี่ยร้อนเข้ามาอีนี่แหละเป็นอีนี่ตัวนึงอะที่ฝากไปกับเขาเนี่ย999กูว่าน้อยไปมึงน่าจะฝากไปสัก 9,000 ขายน้ำแข็งแล้วก็เอาเงินไปฝากดวงให้เขาเข้าไปขายนะขยันขายน้ำแข็งเข้าจะได้มีเงินไปฝากดวงมึงอะ ไม่ค่อยจะตื่น แก่แล้วแก่เลย หลับลึก <laughs> ระยองตอนนี้กำลังท่วม บางที่หนักเอาน้ำท่วมเหรอคะที่ระยองบ่นให้ใครคะบ่นให้ยายอะไรไม่รู้ก็ชื่ออะไรไม่รู้ยายเมื่อกี้เขาบอกลงน้ำแข็ง ไม่ฝากมันฝากไม่ได้จะมาฝากดวงฝากอะไรเนี่ยฝากทุเรียนน่ะได้เดี๋ยวจะปักตะกร้าเนี่ยทุเรียนซื้อขายไม่กินกัน โอ้โหเอาตังไปฝากดวง ไม่ค่อยจะเตือน ก็จะไปฝากได้ยังไงล่ะ ดวงใครดวงมันชีวิตใครชีวิตมันจะไปฝากคนนั้นฝากคนนี้มันง่ายเหรอมันง่ายมันฝากไปซื้อของในตลาดหรือไง ฮะชีวิตอะ ชีวิตมันง่ายเหมือนกับฝากไปซื้อของในตลาดเหรอ ไม่ค่อยจะเตือน มันถึงไม่ไปไหนกันสักทีอะเชื่อแต่เรื่องไม่เป็นเรื่องกัน